ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
แม่ขาแม่ทำอะไรคะ หนูหิวข้าวแล้วล่ะค่ะ โอ้ตายจริง เที่ยงแล้วนี่นี่นา แม่กำลังวาดรูปคุณตาคุณยายอยู่นะจ๊ะ สวยไหมจ๊ะนกน้อย โอ้โห สวยจังเลยค่ะแม่ หนูยังไม่เคยเห็นหน้าคุณตาคุณยายเลย แม่วาดสวยมากเลยค่ะ โอ้ คุณตาหล่อจัง ใช่แล้วนะจ๊ะนกน้อย คุณตา สมัยหนุ่มๆแล้วก็หล่อมากเลยเชียวล่ะ สาวๆนี่ติดกันเกลียวเลย คุณยายก็สวยไม่แพ้กันนะ อ๋อใช่ด้วยค่ะ คุณยายหน้าเหมือนคุณแม่จังเลยนะคะ ใช่จ้ะ แม่หน้าเหมือนคุณยาย ส่วนหนูนะจ๊ะหน้าเหมือนคุณตานะจ๊ะนกน้อย นี่นี่สวยไหมจ๊ะ หนูชอบมากเลยค่ะแม่ หนูขอเอาไปติดไว้ที่ห้องนอนได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ แม่วาดเสร็จพอดี เหลือลงสีน้ำมันอีกสักนิดหน่อยก็เสร็จแล้วละจ้ะ คืนนี้น่าจะเสร็จ เดี๋ยวแม่จะไปติดไว้ที่ห้องนอนของหนูนะจ๊ะ เอ้ย ดีจังเลยค่ะ หนูจะได้มีคุณตาคุณยายกับเขาแล้ว เย้ ดีใจจัง แม่อย่าลืมเอาไปติดไว้ที่ห้องนอนหนูด้วยนะคะ จ้า งั้นเราไปกินมื้อกลางวันกันดีกว่านะจ๊ะ เที่ยงแล้วสิ แม่เองก็ชักหิวเหมือนกัน ค่ะ งั้นหนูไปรอที่ในครัวนะคะแม่ ติดไว้มุมไหนดีนะ ถึงจะเหมาะสม บนหัวเตียง หรือว่าปลายเตียง แหม ถ้าพ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะดี จะได้ถามว่าอยากอยู่ตรงไหน อืม เอาไว้ข้างๆนี้ก็แล้วกันนะ เวลานกน้อยมองมาจะได้เห็นรูปคุณตากับคุณยายชัดเจน ตรงนี้แหละ สวยละ อืม โอ้ พอดีเลย ฝีมือวาดรูปของเราก็เยี่ยมยอดเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนจริงเปียบเลย คุณพ่อคุณแม่คะ เข้ามาอยู่ในห้องนอนกับหลานๆแล้วเนี่ย อย่าลืมดูแลหลานนะคะ ไปแล้วล่ะค่ะ อืม ฝีมือเราเยี่ยมยอดมากเลยนะจ๊ะเนี่ย นกน้อยคงจะชอบ คุณพี่คะ อีฉันว่าเราออกไปเล่นกับหลานสักหน่อยดีไหมคะ โอ้ยหล่อนแล้วก็จะออกไปเล่นได้ยังไงล่ะ เกิดหลานเห็นเราแล้วช็อกตายขึ้นมาจะว่ายังไงล่ะ อยู่ในรูปเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าคุณพี่เจ้าคะ อีฉันอยากเล่นกับหลานนี่นา ดูสิ หลานสาวของเราหน้าตาจิ้มลิ้มพริ้มเพรา อีฉันอยากจะเล่นกับหลานนะเจ้าคะ นะ นะเจ้าคะคุณพี่ เฮ้ย หล่อนแล้วก็รบเร้าเป็นเด็กๆไปได้ ตั้งแต่สาวยันแก่จนตายไปแล้ว ยังมารบเร้าฉันเป็นเด็กๆ เออ ไปก็ไป เฮ้ย ขอบคุณค่ะคุณพี่ คุณพี่ช่างดีกับอีฉันเหลือเกินเจ้าค่ะ นกน้อยหลานของยาย ตื่นสิลูกมาเล่นกันนะ ยายจะเล่านิทานให้ฟังนะจ๊ะนกน้อย อืม ใครปลุกหนู อ่ะ อุ๊ย คุณยายนี่นา คุณตากับคุณยายที่อยู่ในรูปของคุณแม่ ใช่แล้วล่ะจ้า ตากับยายเอง ตากับยายคิดถึงหนูมากเลยนะจ๊ะนกน้อย โอ้ยดีใจจังเลยที่เราออกมาจากรูปภาพได้อะ รู้ไหม ไม่อยากจะเชื่อเลยเหมือนกันล่ะ พอแม่หนูวาดรูปเสร็จนะ ตากับยายก็รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่าง เราก็เลยออกมาเล่นกับหนูได้ยังไงล่ะจ๊ะ นี่ ตากับยายมีนิทานมากมายจะเล่าให้ฟังนะ มา มาฟังนิทานกันที่บ้านของตากับยายกันนะ บ้านของตากับยายอยู่ที่ไหนอะคะ ทำไมไม่มาอยู่บ้านเดียวกับหนู โอ้ยไม่ได้หรอกจ้า นกน้อย ตากับยายน่ะอยู่อีกมิติหนึ่ง มาหาหนูได้แค่เพียงครั้งคราวเท่านั้นละจ้ะ จริงไหมคะคุณพี่ ใช่ใช่ เข้าไปกินขนมนมเนยในกรอบรูปนั่นดีไหม ในนั้นน่ะมีขนมนมเนยมากมายเลยละจ้านกน้อย ไปยายเขาจะได้เล่านิทานให้ฟังด้วยไงล่ะ ค่ะค่ะ ไปเดี๋ยวนี้ละค่ะคุณตากับยาย อุ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ หนูมีความสุขจังเลยค่ะคุณยาย ที่ได้นอนหนุนตักฟังคุณยายเล่านิทานแบบนี้ <laughs> ยายก็มีความสุขมากละจ้ะนกน้อย นี่เดี๋ยวเล่านิทานกันถึงไหนแล้วนะ ฟังนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าจบแล้วค่ะ หนูก็ชักจะง่วงแล้วสิ โอ้ ง่วงก็นอนนะจ๊ะลูก นอนอยู่ที่นี่แหละ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวตอนเช้า ยายจะพาไปส่งที่ห้องนอนหนูเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงจ้ะลูก อ่ะ ยายจะกล่อมนอนนะ โอละเฮ เอ่ย โอละเฮเอ่ย เจ้านกกาเหว่าเอ่ย ฮ้อยง่วงจังเลย หลับแล้วนะคะคุณยาย <laughs> คุณพี่เจ้าขา หลานหลับแล้วนะเจ้าค่ะ น่ารักจังเลยนะเนี่ยหลานของเรา ใช่ใช่ นานๆทีได้มีเหล็ก มาพูดเล่นพูดหัวเราะสนุกสนานให้ฟังก็ดีเหมือนกันนะ เจ้าค่ะ ดีมากๆเลยนะเจ้าค่ะ ฉันจะพาหลานมาฟังนิทานในนี้ทุกวันเลยนะเจ้าค่ะ <laughs> น่ารัก เอ๊ะ ไปไหนแต่เช้านะนกน้อย วันหยุดแบบนี้ปกติตื่นสามโมงเช้านี่นา อะไรกัน เพิ่งจะเจ็ดโมงเช้า ตื่นไปเล่นซนที่ไหนแล้วเนี่ย นกน้อยจ๊ะ นกน้อย ตื่นแล้วเหรอลูก ถ้าตื่นแล้วก็ไปช่วยแม่รดน้ำต้นไม้หลังบ้านทีนะจ๊ะ แม่จะได้ทำกับข้าว นกน้อย นกน้อย เอ๊ะ ไปไหนนะ สายแล้วยังไม่มา โอ้ยตายจริง ลองเดินหาดูรอบๆบ้านสิเนี่ย แม่ค่ะ แม่ค่ะ หนูมีเรื่องตื่นเต้นจะเล่าให้ฟัง อะไรจ๊ะลูกหึ เมื่อคืนเนี้ย หนูไปหาคุณตากับคุณยายมาค่ะ โอ้ยตายจริงลูก สงสัยจะมองรูปคุณตาคุณยายมากไปหน่อย คุณตาคุณยายนะเสียชีวิตไปแล้วนะจ๊ะลูก ไปเล่นกับคุณตาคุณยายไม่ได้หรอกจ้า เราสองคนทำได้แค่มองรูปคุณตาคุณยายเท่านั้นแหละ หืม จริงๆนะคะแม่ คุณยายอะยังเล่านิทานกระต่ายกับเต่าให้หนูฟังเลย อุ๊ยตาย ตอนที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่ ก็ชอบเล่านิทานเรื่องนี้ให้แม่ฟัง นี่แม่แกเกือบจะเชื่อแล้วนะเนี่ย <laughs> เด็กโม่ ไปลูกไป ไปกินข้าวกันเถอะแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะ อืม แม่ไม่เชื่อนกน้อยหรอกคะ คุณยายน่ะเล่าเรื่องมากมายให้นกน้อยฟัง เรื่องที่คุณแม่ตอนเป็นเด็กก็มีนะคะ โอ๊ยตายแล้วเด็กคนนี้ โกหกแม่เป็นตุเป็นตะ ไม่เอาแล้วลูกป้าป้าไปกินข้าว แม่จะได้ไปทำงานอย่างอื่นด้วยนะ อืม แม่น่ะไม่ยอมเชื่อหนู เอ๊ะ นกน้อยหายไปไหนอีกแล้วนะ ตามหาจนทั่วบ้านแล้ว ไปสอบถามบ้านใกล้เรือนเคียง ก็ไม่มีใครเจอเลย ตายแล้ว นกน้อย แม่ใจไม่ดีนะลูกเนี่ย ใจหายใจคว่ำหมดเลย หายไปไหนเนี่ย โอ้ยตายแล้วกุ้มอกกุ้มใจ จะไปแจ้งความก็ยังไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะ โอ้ยตายแล้ว จนมืดจนค่ำแล้วเนี่ย อย่าบอกนะ ว่านกน้อย เข้าไปอยู่ในรูปกับคุณตาคุณยายจริงๆอย่างที่บอกไว้ ไม่หรอกนะ เป็นเรื่องเหลวไหลที่สุดเลย เป็นไปไม่ได้หรอก แต่ก็ไม่มีทางเลือกแล้ว เข้าไปดูในห้องนอนของนกน้อยบ้างดีกว่า เผื่อว่าจะเจอก็ได้ โอ้โห ลูกรักของแม่หายไปไหนนะเนี่ยนะ พ่อจ๋า แม่จ๋า พ่อกับแม่เอาหลานไปจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ อย่าล้อเล่นแบบนี้นะ ลูกไม่สนุกด้วยนะคะ ลูกตกใจ ถ้าเอาไปจริงๆแล้วก็ คืนนกน้อยมาให้หนูนะคะ เด็กมนุษย์ตัวเล็กๆแบบนั้น เข้าไปอยู่ในกรอบรูปนานๆแล้วก็ เดี๋ยวจะขาดอากาศหายใจตายไป พ่อกับแม่คงไม่อยากให้หลานตายใช่ไหมคะ เฮ้อ นี่เราเป็นตุเป็นตะอะไรเนี่ย มาพูดกับรูปของพ่อกับแม่ ยังไงนกน้อยก็ไม่มีทางเข้าไปอยู่ในนั้นได้อยู่แล้ว โอ๊ย ไปดีกว่า เหลวไหลสิ้นดี เอ๊ะ เสียงอะไรกุกกักกุกกักในกรอบรูป ฮะ อะไรเนี่ย ว้าย เป็น ค่ะค่ะค่ะ คุณแม่ คุณพ่อ จริงเหรอเนี่ย หนูไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ อุ๊ยตายแล้ว ไม่ได้ฝันไปหรอกนะ ทำเป็นตกอกตกใจ เหมือนไม่เคยเห็นหน้าพ่อกับแม่ไปได้ พ่อกับแม่พาหลานมาส่งแล้ว แค่เอาไปหยอกเล่นหน่อยเดียว ก็มันคิดถึงนี่นา ใช่ใช่ ตอนนี้พ่อก็เอาหลานมาส่งแล้วล่ะนะ ไม่ล้อเล่นแบบนี้อีกแล้วล่ะ เพราะว่ามิติของกาลเวลามันได้ปิดแล้ว พ่อกับแม่ทำบุญมาแค่นี้ได้มาหยอกเล่นกับหลานแค่นี้ ต่อไปพ่อกับแม่ก็คงกลายเป็นแค่รูปภาพประดับห้องนอนของนกน้อยเท่านั้นแหละ อ๋อ พ่อกับแม่ หนูดีใจที่สุดเลยค่ะ ที่ได้เจอพ่อกับแม่อีกอ่ะ <laughs> แม่ก็ดีใจ ได้หยอกเล่นกับหลานแบบนี้มีความสุขที่สุดในโลกเลยล่ะจ้ะ ตอนนี้พ่อกับแม่คงต้องไปแล้วล่ะนะ เอาหลานไปคืนเขาสิคะ คุณพี่ เอาหลานไปคืนลูก โอ้ นกน้อย ลูกรักของแม่ พ่อกับแม่ก็ต้องไปแล้วนะ เพ็ญศรี พ่อขาแม่ขาโชคดีนะคะ โชคดีจ้ะลูก บ๊ายบาย ไปก่อนแล้วนะ นกน้อย บ๊ายบายค่ะคุณตาคุณยาย โชคดีนะคะ แล้วเจอกันค่ะ <laughs> ยังไม่ต้องมาเจอตากับยายง่ายหรอกลูก อีกสักหกสิบเจ็ดสิบปีหรือร้อยปีค่อยเจอกันนะ นกน้อยนะ ไปละ